โอ้โหโกลาหลกันทั้งเมืองเลยนะ แต่หลวงพี่ว่าโกลาหลกันทั้งโลกกันละ เพราะว่าโลกมันก็ใช้ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันเนี่ย มันก็โกลาหลกันนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอช่วงค่ำพระภิกษุท่านก็มา ประชุมกัน คือช่วงค่ำเนี่ยนะ พระภิกษุ ก็จะมารับฟังโอวาทจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติ จำได้ไหมพุทธกิจ5อย่างมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เช้าบิณฑบาต เย็นแสดงธรรม ค่ำให้โอวาทพระภิกษุ เที่ยงคืนตอบปัญหาเทวดาและ เวลาย่ำรุ่ง แผ่ขายพระญาณตรวจดูสัตว์โลกที่ควรโปรด งั้นช่วงค่ำ ท่านก็จะมา ให้โอวาทพระภิกษุ พระภิกษุก็จะมารวมกันก่อนในโรงธรรมสภา การมา ของพระภิกษุในช่วงค่ำเนี่ยท่านเรียกว่าทำวัด ทำวัดเย็น เนี่ยเขาเรียกว่าทำวัดเย็น แต่ตอนนี้พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็เลย มาแทนที่จะมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ มาทบทวนคำสอนของพระองค์แทนด้วยการสวดมนต์ เนี่ยที่มาของทำวัดเย็นคืออย่างเงี้ย
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม